ครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ พี่ป้าน้าอา ลูกๆหลานๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ บุญร่วมมีดหมอนะครับ ก็ได้มานำเสนอมีดของหลวงพ่อเดิมนะครับ สองเล่มนะครับ เรียกว่าเป็นมีดยุคกลางนะครับ ตอนต้นนะครับ ต่อจากรุ่นนี้ลงไปก็จะเป็นด้ามงาฝักงานะครับ ด้ามงาฝักไม้เยอะนะครับ แต่ยังอยู่ในช่วงนี้นะครับ ก็ยังมีด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ให้เราเลือกบูชากันนะครับ เพื่อเอาไปปกปักรักษาคุ้มครองนะครับ ป้องกันภัยร้ายต่างๆนะครับ แม้แต่ป้องกันศัตรูหมู่มารนะครับ พวกผีปีศาจนะครับ ลมเพลมพัดนะครับ พวกคุณไสยพวกมนต์ดำนะครับ พวกปล่อยของยังมีอยู่นะครับ ทุกวันนี้นะครับ เราก็ต้องมีมีดหลวงพ่อเดิมนะครับ ไปไว้ปกปักรักษาคุ้มครองนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ราคาไม่สูงนะครับ เราจับต้องได้นะครับ ขอให้เราศึกษานะครับ ขอให้เราศรัทธานะครับ เกิดความเลื่อมใสนะครับ อยากไปบูชานะครับ อยากจะเก็บสะสมอะไรอย่างนี้นะครับ แนะนำเก่าๆอย่างนี้นะครับ มีดมีประสบการณ์นะครับ มีดมีเจ้าของมาก่อนนะครับ แล้วเขาก็ใช้กันมายันชั่วลูกชั่วหลานนะครับ มีดระดับ 90 กว่าปีนะครับ อย่างนี้นะครับ บูชาไปแล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ เราได้ของผ่านการใช้งานมานะครับ ผ่านการพิธีปลุกเสกจากหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ เล่มนี้นะครับ ความยาวรวมด้าม 9 นิ้วครึ่งนะครับ ใบก็ 5 นิ้วกว่าๆนะครับ เกือบไปครึ่งนะครับ นี่นะครับ เขาใช้กันอย่างนี้นะครับ คนรุ่นเก่าๆนะครับ พกใส่กับเอวนะครับ ก็ต้องหาวัสดุนะครับ ที่ไม่ผุพังง่ายนะครับ สนิมไม่ขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นอลูมิเนียมขาปิ่นโตนะครับ สมัยก่อนนะครับ นี่นะครับ บางคนก็อาจจะเกิดยังไม่ทันนะครับ เพราะว่าอลูมิเนียมขาปิ่นโตนั้นนะครับ เก่ามากนะครับ ตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นพ่อนะครับ นี่นะครับ เขาเอามาทำนะครับ เพื่อไม่ให้สนิมมันขึ้นนะครับ ต่ออายุการใช้งานไปยาวนานนะครับ แล้วก็การรัดมีดตรงนี้นะครับ เป็นทองเหลืองเก่านะครับ นี่นะครับ ทองเหลืองเกือบๆ 100 ปีนะครับ ก็จะเป็นสีนี้นะครับ ทองเหลืองเก่านะครับ เราก็ดูไม้เก่าอีกนะครับ นี่นะครับ ไม้เก่าก็จะเป็นริ้วๆ ลอยๆ อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ขนาดว่าไม้แข็งแล้วนะครับ ยังมีความยุบความเหี่ยวนะครับ ของไม้อย่างนี้นะครับ ไม้พยุงนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ โอ้โห ดูนะครับ ความยุบความเหี่ยวความย่นนะครับ นะครับ อย่างนี้เอามาเหน็บกับเอวนะครับ อย่างนี้นะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่สมัยก่อนนะครับ เหน็บกับเอวนะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ นี่นะครับ เรียกว่าก็พกติดตัวนะครับ ตลอดนะครับ นี่นะครับ เรามาดูภายในนะครับ นี่ความเก่าถึงยุบหลวงพ่อเดิมแน่นอนนะครับ นี่นะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ ความยาว 9 นิ้วครึ่งนะครับ ใบก็ 5 นิ้วครึ่ง เกือบๆ นะครับ เกือบครึ่งอะไรอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เหล็กรุ่นเก่านะครับ เหล็กผสมมวลสารอาถรรพ์หลายอย่างนะครับ ไม่ได้เอาเหล็กตามท้องตลาดมาตีนะครับ เหล็กเหล่านี้นะครับ เอามาจากนะครับ ตามความเชื่อของคนโบราณนะครับ เอามาต้มถลุงใส่กันนะครับ เหล็กหลายชนิดนะครับ เหล็กผสมมวลสารอาถรรพ์หลายอย่างนะครับ นี่นะครับ เล่มนี้เรียกว่ายันตรีนะครับ นี่นะครับ โอ้โห นะครับ ดูครับ มะอะอุนะครับ นี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับ นี่นะครับ เรียกว่าลายนาคเกี้ยวนะครับ นี่นะครับ ลายนาคเกี้ยวนะครับ ยันต์นะโมพุทธายะนะครับ นี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ โอ้โห นะครับ ดูการเข้าครั่งนะครับ สุดยอดนะครับ ทองเหลืองหนาๆ เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ การเข้าครั่งแน่นปึ๊กอย่างนี้นะครับ นี่ของคู่ตัวต้องเป็นอย่างนี้นะครับ สีเดียวกันนะครับ อย่างนี้ก็ชุดเดียวกันนะครับ นี่นะครับ เป็นยันต์นะโมพุทธายะนะครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ้ายันต์เสื้อยันต์นะครับ วัตถุมงคลต่างๆ นะครับ จะมียันต์นะโมพุทธายะนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ตอกอักขระอย่างชัดเจนเลยนะครับ ถ้ามีดยุบกลางตอนต้นนะครับ เราก็จะรู้ชื่อช่างนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นฝีมือของช่างสอนยุบต้นของช่างนะครับ นี่นะครับ เป็นมีดยุบต้นของช่างเลยนะครับ นี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับ โอ้โห นะครับ ตอกแบบลึกๆ ชัดๆ อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ หลังตัวนาคอย่างนี้นะครับ ก็ตอกไว้นะครับ นะครับ อักขระเหล่านี้นะครับ นะครับ เป็นยันต์ภาษาขอมนะครับ ตอกไว้นะครับ นะครับ นี่นะครับ ปิดตัวอุอย่างนี้นะครับ นะครับ ตอกไว้ตรงนี้นะครับ เป็นคาถานะครับ พระเจ้า 16 พระองค์นะครับ นี่นะครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ นะครับ นะมะ นะอะ นอกอ นะกะ กออ นะกะ กอ กอ กออ นออะ นะครับ นะกะอัง นะครับ อุมิ อะมิ มะหิสุตัง สุนะพุทธัง สุอะนะอะ นะครับ นี่นะครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ นี่นะครับ คาถาพระเจ้า 16 พระองค์นะครับ นี่นะครับ โอ้โห ดูครับ ดูเหล็กนะครับ ออกเขียวๆ คล้ำๆ นวลๆ อย่างนี้แหละครับ นี่นะครับ เหล็กรุ่นเก่านะครับ คนไหนที่มองหาอยู่นะครับ โอ้ย แนะนำเล่มนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้เป็นยันต์พระปิดตามหาอุดนะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ นี่ โอ้โห ฝั่งนี้นะครับ เป็นคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ นี่นะครับ ตอกอย่างชัดเจนลึกๆ อย่างนี้แหละครับ มีดรุ่นเก่านะครับ นี่นะครับ ปิดด้วยตัวอุนะครับ ฝีมือของช่างสอนยุคต้นเลยนะครับ นะครับ ยุคต้นของช่างนะครับ นี่นะครับ เรียกว่ารุ่นแรกรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอินะครับ นี่นะครับ โอ้โห นะครับ นะครับ ฝั่งนี้ก็นะครับ อิเมนา พุทธตังโสอินะครับ อิโสตัง พุทธติปิอินะครับ นี่สุดยอดเลยนะครับ ดูครับ โอ้โห ดูเหล็กนะครับ ออกเขียวๆ คล้ำๆ นวลๆ เลยนะครับ นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ เล่มนี้ก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ 0885861329 นะครับ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ความยาว 9 นิ้วครึ่งนะครับ พกใส่กระเป๋าสะพายนะครับ ได้สบายนะครับ เดี๋ยวนี้กระเป๋าเยอะนะครับ กระเป๋าสะพายติดหน้าอก กระเป๋าสะพายคาดกระเอว นี่นะครับ สุดยอดนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ นี่นะครับ โทรมาที่เบอร์ 0885861329 นะครับ นะครับ นี่นะครับโอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับวันนี้นะครับเอามาให้ชมกันนะครับเรียกว่าเป็นมีดยุคต้นของช่างนะครับ แต่ว่าลงมาหากลางนะครับมีด ของหลวงพ่อเดิมนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับเป็นไม้พยุงนะครับทั้งสองเล่มนะครับ นี่เล่มนี้เก่าเก็บนะครับบอกได้เลยนะครับ หวายนะครับดูจากหวายคู่ตัวนะครับนี่นะครับ นี่นะครับบูชาไปแล้วเขาก็เก็บรักษานะครับไว้ในตู้งั้นนะครับ นี่นะครับไว้หิ้งพระอะไรงั้นนะครับ นี่นะครับ ดูจากคราบไคลรูป เหล่านี้นะครับเป็นคราบไคลของ การจุดธูปนะครับน่าจะไว้บนหิ้งพระนะครับนี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับเล่มนี้ก็เก่านะครับบอกได้แล้วนะครับบอกได้เลยนะครับเก่านะครับ นี่นะครับ ความยาวรวมด้ามนะครับเล่มนี้นะครับ7 นิ้วนะครับ นี่นะครับวัดให้ดูนะครับ ความยาวรวมด้ามนะครับ นี่7 นิ้วนะครับ นี่นะครับ นี่7 นิ้วนะครับ นี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับ พกง่ายไปไหนมาไหนพกติดตัวตลอดอย่างนั้นนะครับใส่กระเป๋าตุง นะครับ สะพายติดหน้าอกทุกวันนี้กระเป๋าเยอะนะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับดูครับสุดยอดนะครับความเก่าเหมือนกันนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ เก่าเก็บนะครับเล่มนี้นะครับเล่มตะกี้นี้เก่าใช้งานบ้างนะครับนี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับนี่ เป็นมีดยุบ ลงมาหายุบกลางนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับแต่ว่า ยุคต้นของช่างนะครับ เราก็รู้ชื่อนะครับฝีมือการตอกอะไรเงี้ยนะครับอย่างนี้ฝีมือของช่างฉิมนะครับนี่นะครับ ตอกลายน่องสิงนะครับสวยงามมากนะครับโอ้โหนะครับ การสังเกตนะครับก็ดูที่รอยตอกอย่างนี้นะครับนี่นะครับในร่องนี้นะครับเป็นคลื่นๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็คราบไคลเหล่านี้นะครับก็เข้าไปอยู่อย่างนี้นะครับ เกิดมาจากธรรมชาติของเขานะครับนี่นะครับลายกระหนกดอกไม้สวยงามนะครับโอ้โหนะครับ นี่นะครับ สุดยอดจริงๆนะครับสองเล่มวันนี้นะครับ นี่นะครับ ดูครับโอ้โหนะครับนี่ นะครับการตอกด้วยมือนะครับก็จะเป็นคลื่นๆเสี้ยนๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็กระดูกงูอย่างนี้นะครับ ก็จะมีเกินบ้างลึกตื้นบ้างอะไรอย่างนี้นะครับเกินเส้นบ้างนะครับนี่นะครับ ยุคต้นของช่างนะครับ ฝีมือก็ยังไม่ปราณีตนะครับเราก็ยังเห็นรอยเป็นคลื่นๆแล้วครับนะครับการตอกนะครับ นี่นะครับสุดยอดเลยนะครับที่คราบไคลเหล่านี้นะครับเกิดมาจากธรรมชาติของความเก็บนะครับเก่านะครับนี่ เหล็กก็เขียวๆคำๆนวลๆเหมือนกันนะครับนี่โอ้โหนะครับ ดูการเข้าข้างนะครับแน่นปึ๊กเลยนะครับนี่ สุดยอดเลยนะครับ เป็นเหล็กหล่อดำนะครับ ผสมเงินนะครับ สนิมไม่กินนะครับ นี่ โอ้โห เขาเก็บกันนะครับ เฉพาะใบนะครับ เรามาดูกันนะครับ เฉพาะใบก็เกือบๆ 4 นิ้วนะครับ 3 นิ้วครึ่งกว่าๆนะครับ ยาวรวมด้ามก็ 7 นิ้วนะครับ นี่ สุดยอดเลยนะครับ วันนี้เอามาให้ชมกันนะครับ สองเล่มนะครับ ความเก่านะครับ ถึงยุคหลวงพ่อเดิมปลุกเสกแน่นอนนะครับ ท่านใดสนใจบูชาไปนะครับ หาอย่างนี้นะครับ หามีดหลวงพ่อเดิมนะครับ เก่าๆอย่างนี้แหละครับ สบายใจนะครับ ไม่ต้องไปถามใคร ไม่ต้องไปพึ่งใครนะครับ ครับ บูชาไปแล้วเราก็เกิดศรัทธานะครับ ตัดสินใจด้วยตัวเองได้นะครับ แบบนี้แท้ด้วยตาเปล่านะครับ อย่างนี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ท่านใดนะครับที่เข้ามากันใหม่ๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามไว้นะครับ เผื่อคลิปข้างหน้านะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ท่านใดที่จะบูชานะครับ ก็โทรมาที่เบอร์ 0885861329 นะครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับ ขอรูปเพิ่มเติมก็แอดไลน์มานะครับ ที่เบอร์นี้เลยครับ 0885861329 นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ